กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะใน Six นะฮะก็อยู่กันกับเกม Devil May Cry ภาค 4 นั่นเองนะครับผมใน mission ที่ 9 ในบทบาทของ Nero นะครับผม โอเคฮะตอนนี้ก็ จากตอนที่แล้วนะ Kyrie ถูกจับไปนะฮะชื่อ mission นี้ก็เลยเป็น for you นะครับผมเราต้องไปตามหาตัว Kyrie โอเคฮะ ก็ มาอัดวันนี้นะฮะแต่ว่าคงได้ลง น่าจะสุดสัปดาห์มั้งฮะคลิปนี้ไม่แน่ก็สัปดาห์หน้าเนาะ สัปดาห์ที่ผมอัดก็คือ วันนี้วันที่อะไรวะ วันนี้วันที่18นะฮะต้องบอกว่าอัดไว้ล่วงหน้านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระที่ต่างประเทศนะฮะก็เลยไม่ว่างเลย ก็ขออนุญาต เล่นทิ้งไว้ก่อนแล้วกันเพราะตัวเองก็อยากเพราะผมเองก็อยากเล่นอยู่นะอยากเล่นจะตายแต่ว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปประมาณ3วัน3วัน3วัน นี่คือเขาเรียกว่านะ Sword Order Order ภาคี ภาคีแห่งดาบ อ้าวเจอกันอีกแล้วอัศวิน แม่เฮ้ยโอ้หลังเข้า หลบแล้ว อ้าว ผ่านไปเฉย อ้าวแล้วมันสู้กันเหรอวะ อ้าวนึกว่าพวกเดียวกัน เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย เฮ้ยตัวอะไรกันเนี่ย ตัวอะไรมาอีกแล้วเนี่ย เป็นแบบหัวหน้าของพวกอัศวินไร้เงานี่ป่ะ เอาเว้ย โอ้โหอย่างเถื่อน ฟันทีเดียวหายเดี๋ยวใช่ เอาเว้ย โอเคส่งลูกน้องมา ปึ๊บ อึ๊บ เอ้ยโอ้โห โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแม่งเขียวยากกันเนี่ยไปเล่นไว้ โอ้โหมันนี่เลย มันนี่เลยโอ้ย มันเยอะไปว่ะ ไม่เล่นนานตามไม่ทันเอ้ยหลบได้ เฮ้ย อะไรอะไรป้องกันป้องกันอะไรป้องกันอะไรป้องกันอะไร1 2ปั่นขึ้นไป มานี่ โอ้ย โอ้ย เอาไงวะ ฮึบ1 2เอ้ย โอเค มานี่ก่อนมานี่ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเลย มานี่สิ ไอเวน เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเอาเหรอเอาเหรอฮะเอาใช่ไหมได้ได้จัดให้ จัดให้เอ้ยไอเวนเลย โอเค นี่นี่นี่ไอเวนนี่ มามามา มามามา มานี่สิมานี่มานี่ โอเค โอเคโอ้โห เมื่อวานก็ โอ้ ยกของหนักปวดแขน แล้วก็มาเกร็งแขนกับเกมนี่โอ้ยไปกันใหญ่ แขนแทบพัง โอเคฮะขออนุญาต ตีเก้าอี้สักครู่นะฮะ เลดออฟเยอะๆก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปดูนะฮะว่า นั่นไงนั่นไงมีอะไรอยู่ ปึ้ง ตกลงว่าเราตีได้หรือเปล่าวะสีน้ำเงิน โอเค โอเคโอเคโอเคตีได้1 2ปั่นขึ้น มานี่มานี่มานี่เลย1 2ปั่นขึ้นตายตายได้แล้วตายได้แล้ว ช้า ตายได้แล้ว1 2ปั่น นี่แน่ เดี๋ยวท่านั่นทำไงวะ โอเค โอเค เอ้ยทำไมไม่ติดวะ ตายได้ละมั้ง พี่จะถึกไปแล้ว พี่จะถึกไปแล้วมั้ง โอ้ถึกเกิน นะฮะ โอ้โหตีมาตั้งนาน เพิ่งคิดจะตายให้ โอเค โอ้ ยังตีจนเก่งแขนอะ เราตรงไปข้างหน้าก่อนไหม มา อะไรอ่ะ มีแท่นอะไรด้วยอ่ะ อะไรวะเนี่ยต้นไม้ ต้นไม้อีกแล้วเหรอ ข้างๆมีปุ่มด้วย นะฮะ กดไปก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันขวางสะพานอยู่นะฮะ เหมือนกับว่าเราต้องไปหาทางแก้นะ puzzle อีกแล้วนะฮะ Nero แบบ เอ้า โอ้โห ลาเซอร์ เลเซอร์ลาเซอร์เลเซอร์ ลาเซอร์ก็มา เอาไงดี เฮ้ย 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 เฮ้ยโอ้โหโอ้ยกูจะรอดอยู่แล้วเอ้ยโอ้โห Nero โห เมื่อกี้จะรอดอยู่แล้ว ตรงนี้มีอะไรอ่ะ นั่นไง โอ้โหมึงสั่นเร็วขนาดนี้เจ้าเข้าไง เอ้ยตัวสีทองมาอีกแล้วเหรอ หนึ่งสอง ข้างหลังข้างหลังก็มีข้างหลังก็มี เอ้ยเอ้ยเอ้ยสีทองอีกแล้วเหรออ๋อตกใจ อุ้ย เอาไงเอาไงเอาไง อะไร เฮ้ยโอ้โหไกลไปบางที งัดขึ้น งัดขึ้นดิงัดขึ้นดิหนึ่งสอง ปั่นขึ้นหนึ่ง โอ้ย โอ้โหมันมากันเป็นขบวนเลยเว้ยเฮ้ยไม่โดนหรอกไม่ได้แดกไม่ได้แดก มานี่ยามาโต้ก็มาจังหวะเนี้ยเอาโล่แตกโล่แตกเหรอโล่แตกเหรอโล่แตกใช่ไหมโล่แตกใช่ไหมเขาเรียกว่าคอมโบ เป็นชุดใหญ่ๆ ใหญ่ๆโอ๊ยอีเวน ใช่เรื่องยุ่งไหมควรจะยุ่งไหมฮะหนึ่งสอง มาเน่มาเน่ไปไหนเล่ามันเน่หนึ่งสองลอยอ้าวผิดปุ่ม ไม่ได้กินพี่หรอกน้องโอ้แต่เลือดหายไปเยอะเลยนะไม่ได้กินเนี่ย นะฮะมีของให้เก็บอีกแล้ว น่าจะเป็นแบบ อะไรสักอย่าง มันต้องเป็นอะไรสักอย่างอยู่แล้วปะวะ อะไรอ่ะนาฬิกาทรายเกี่ยวกับเวลาหรือเปล่า อะไรอ่ะ กุญแจเหรอกุญแจมั้งเนี่ย Key of Chronus นะฮะ อ๋อ มันจะทำให้ไอ้นั่นช้าลงแล้วเราก็สามารถขยับไปโอเค เดี๋ยวนะ เราเข้ามาจาก ทางนั้นใช่ไหม สอง ฮึบโอเค ทางนี้ทางนี้ โอเค ลานกว้างเยอะจังเว้ย อีกแล้ว ไหนวะ อยู่ไหนอะ ไม่มีอะไรเลยอะเฮ้ย โอเค มันคิดจะมีก็มีเว้ย อ่ะตรงนี้ โอเคโอเค ไปเปิดประตู puzzle ต้องมา แล้วก็ ไอเนี่ยผมตีไม่ได้มั้งรู้สึก ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ นี่ครับ I cannot break เอาเถอะ สงสัยแบบต้องใช้แบบตัวอื่นหรือเปล่า เวอร์จิลอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาดันเต้สำหรับดันเต้หรือเปล่า เฮ้ยมาทำไมเล่ามาทำไม มาทำไม ปาน มานี่สิเอ้ยเอ้ยโอ้โหเฉียวค่ะนี่แน่ นี่แน่ ลงมานี่ลงมานี่ขึ้นมาแล้วก็ไป ลอยลอย อะไรเล่า เรียบร้อย มานี่มานี่ยิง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 โอเคครับ ลิฟต์ขึ้นแล้วนะ ลิฟต์เร็วด้วยนะเนี่ย ทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอะ โอเคหาทางออกไม่เจอ อึบ โอเค เอาแล้วไงอะ โอ้โหมันจะเร็วไปแล้ว โอเค ทางนี้ โอ้ย เวนเอ้ย ไม่ทันว่ะ อึบ งงมุมกล้องอ่ะ โอเค ทางนี้ เจออะไรอีกแล้วเนี่ย เลือดก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะเอ้ยโอ้โหมาถึงพี่ทำผมเลยเหรอ อะไรเล่าฮะ ฮะ ฮะมานี่มานี่มานี่ มานี่เลย อะไรอะไรไม่ได้กินผมหรอกจังหวะนี้คุณทำอะไรคุณทำอะไร มันก็ จะกระโดดกระแทกอะไรนักหนาวะ อะไรเมื่อกี้ทำอะไรอยู่ได้ฮะ นี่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  นี่นี่นี่มันนี่เลยมานี่ มานี่มานี่มานี่ มานี่เลยมานี่มานี่มานี่เลย ไปไหนไปไหน เปิดยามาโต้ตีแม่งหมั่นไส้ โอเคฮะ น่าจะทางนี้แหละ นั่นแน่ โอ้โหเร็วอะ ฮึบหลบได้โอเค ออกเขานี่ เอ้ยชิปแป่งละ โอเค ทันเฉย เกือบไม่ทัน โอ้สู้กับมอนอีกแล้วเด็ก งานเสียเลือดต้องมาเฮ้ยชักเยอะชักเยอะ เอ้ยโอ้โห มีโล่อีกนะฮะ ปั่นไม่ได้กดผิดมันเข้าหลังแล้ว1 2ปั่นขึ้น มานี่มานี่มานี่เลย เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงเผื่อมีเลือด1 2 3 3 3มาจากไหนวะทำไมไม่1 2ปั่นไม่ปั่นละ ไม่ปั่นแล้ว ทำไมไม่ขึ้นมาทำไมไม่ขึ้นมา สั่งให้ขึ้นไม่ขึ้นนะอุ๊ยอุ๊ยทำไมจะเอาใช่ไหม มานี่มานี่ มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมานี่1 2ไป ไอ นี่ขนาดตัวธรรมดานะ เหนื่อยขนาดนี้ ถ้ามันจะเหนื่อยขนาดนี้นะจริงๆ โอเคฮะเราไปกันต่อ ว้ายเลือด โอเค กดผิด ไป ไม่อัพอะไรทั้งนั้นนะจังหวะเนี้ย เก็บไว้ให้ตัวอื่นบ้างเดี๋ยวตอนมันจะมีตอนให้เล่น Nero อยู่นะฮะ ผมว่าจะเก็บไว้อัพ Nero ซะหน่อย มีไหมเผื่อแบบว่าขาดลงขาดเลือดอะไรเงี้ย เอาแค่เดินไปนิดเดียวก็เข้า cutscene แล้วว่า บอสปะเนี่ยไม่เอานะ <laughs> กลัว โอเค ตอนนี้นะฮะเอ้ยอยู่ข้างบนนั่นไง อีนี่อีกแล้วอีแมงสาบอีกแล้ว ในที่สุดนายก็มาแล้ว
What have you done to Kyrie?
นายทำอะไรกับคิเลียนเนี่ย
Why don't you
ทำไมไม่เช็คเอาเองล่ะนะหาคำตอบเอาเอง
Don't expect me to be as
อย่าหวังว่าฉันจะปล่อย แกไปง่ายๆครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนครั้งที่แล้วนะ
To kill you.
ฉันต้องฆ่าแก
Kyrie.
เพื่อ save คิเลียนเพื่อช่วยคิเลียน ไป เอาละครับเกณฑ์การจ้องตาแล้วก็ที่มา กูเจอบอสอีกแล้วโอ้ยมึงโกงไปปะ เอ้ย เอ้ยอะไรอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ตีก่อนตีได้ตีก่อน เอ้ย อะไรอะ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  เอ้ยเอ้ยเอ้ย มา ไปดิเขาเรียกว่าเอาดาบของตัวเองอุ้ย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  มันนี่ เอ้ยโอ้ยเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยเอ้ยเอาแล้วเว้ย เอ้ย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  เฮ้ยโอ้โหทันเว้ยมานี่ดิมานี่ดิมานี่ไป ไป มานี่มานี่เลยมานี่เลย อะไรอะไรอะไร เอ้ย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 เราต้องหลบ โอ้ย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 เวน มานี่ มานี่มานี่ มานี่ มานี่ อุ้ยโอ้โหเฉียวไม่เฉียวเลยนี่หว่าเอาไป โอ้ โอ้เหนื่อย หวังว่ามันจะง่าย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไม่ได้แดกค่ะ อะไรเรา อืออือ อะไรวะวันนี้สิ อุ้ย อะไรเย็ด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 อะไร มานี่สิ โอเค ไป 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออนี่แหละนี่นี่ นี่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 ฟัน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  อะไรอะไรเล่าไม่ได้กินหรอก อืออือ มานี่สิมานี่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  นี่ ทืบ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 อุ้ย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 มันเปลี่ยนร่างว่ะเฮ้ยเฮ้ยเบเบดอีกแล้วมึงมีแต่ตัวเบเบดหรือไงวะเกมเนี้ย อือ อือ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  อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีปลานี่ด้วยอีปลาก็มา ฉลามก็มา โอ้ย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  ไม่เรียกดาบแล้วเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะ มันต้องมีวิธีหลบดิเออเออ เออ มานี่สิมานี่สิ อะไรอ่ะ เอ้ยโอ้โห โอ้โห โคตรกลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรแบ็คโฮด้วยเหรอวะ หลบก่อนเลย เอ้ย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 อะไรอ่ะ ดูดเลือด อีเวน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อือ อือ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  ปั่นขึ้น นี่แน่ มานี่มานี่เลย เอ้ยอีเวน อีแมลงวันเอ้ยไม่ใช่ชื่ออะไรวะแมงสาบ แมงสาบบ้าอะไรบินได้ขนาดนี้เลยวะ ทิศทางดีเลยนะ เอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง โอ้โหน่าจะไม่รอดเว้ยเฮ้ยรอบนี้ เอ้ยฟันธรรมดาก็พอแล้วปะ นั่นแหละ อือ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  อือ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  อึบอึบมา มา มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยนี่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าพึ่งนี่นะ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร เหตุใดไม่เข้าใจ เพลงเข้ามาหมดแล้วยังไง มานี่สิมานี่สิ มานี่หน่อย อีเวนนี่ อุ้ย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 มาอีกแล้ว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  โอ้ย มานี่สิ ไหน มานี่ มานี่เลยมานี่เลย เอ้ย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 พุ่งออกพุ่งออกพุ่งออก วิ่ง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  โอ้โห อะไรเล่า ไม่อยากแลกไม่อยากแลกไม่แลกไม่แลกไม่แลก ตายตายสิวะ ไม่ตายเว้ยรอบนี้ แก ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก
I think it's time to put you out of your misery.
<coughs> โอ้เจ็บคอ โอ้ เอ้าเฮ้ยนี่ไง ผาโดวะเนี่ย ไม่ใช่เว้ย เฮ้ยอีอัศวินนี่ใหม่ละ มันจะช่วยชีวิตบ่อยไปแล้วนะ เอ้าเฮ้ย อ้าว ท่านพอได้แล้วอักนัส ไปเตรียมตัวสำหรับการ อะไรวะ การปลดปล่อยเหรอ อย่าบอกนะนี่บอส ยังไง เฮ้ย เดี๋ยว เอาตัวคิเลียนไปอีกแล้วว่า Nero ปล่อยเธอไป อึบคิเลียน Nero อึส อ้าว อ๋อสร้อยที่ Nero ซื้อให้ นายมีพลังแห่งสปาด้าหรือเปล่า สักอย่าง มาแล้วเว้ยตาแดงอีกแล้ว มันนี่ โอ้ นะฮะสร้อยที่ Nero ได้ให้ไว้นะฮะ อีเวน ไอตัวอะไรมันเรื่อยๆ Nero เฮ้ย โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ part ที่ 9 ใช่ไหม8 หรือ 9 วะ น่าจะ 9 เนาะ9เปล่าไม่ 9 ก็ 8 นั่นแหละผมก็จำไม่ได้ละโอเคครับผมก็ตามนั้นนะฮะคีเลียนถูกจับตัวไปนะครับผม Nero เองก็เครียดแค้นในพระสันตะปาปานะฮะไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะสันตะปาปาหรือเปล่านะแต่เพราะว่าคำที่ใช้เรียก ของพวกลูกน้องใช้เรียกคำเหมือนที่ใช้เรียกกับพระสันตะปาปานะฮะก็ตามนั้น ตามนั้นแหละ โอเคครับผมก็ชอบนะฮะถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหรือถ้ามีอะไรติชมก็เชิญคอมเมนต์ที่ด้านล่างหรือทางแฟนเพจ Facebook กันได้เลยครับผมโอเคครับผมอย่าลืมแชร์นะโอเคไว้เจอกันครับผม See ya.